สวัสดีค่ะก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงเลยนะคะสำหรับ7วัน7ลุค7สไตล์ค่ะซึ่งเราเดินทางมาถึง EP ที่10 กว่าแล้วนะคะก็ช่วงนี้เนี่ยที่หายไปก็คือแบบว่าติดการทำ vlog มากๆเลยก็เลยลืมการแต่งตัว7วัน7ลุค7สไตล์กันไปเลยนะคะซึ่งคราวนี้เนี่ยกลับมาแล้วค่ะแล้วก็รับรองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยชิจัดเต็มกันอย่างแน่นอนมีทุกลุคเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลุคหวานลุคเผ็ดลุคเปรี้ยวลุคแซ่บมาหมดเลยนะคะทุกคนเนี่ยจะได้เห็นทุกรูปแบบของชีเลยว่าแต่งตัวแต่ละลุคเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะเกริ่นซะขนาดนี้แล้วนะคะก็ตามไปชมกันเลยค่ะ แล้วก็มาเจอกันในลุคแรกเลยนะคะก็คือลุคปากเขียวเนี่ยแหละค่ะจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยชีตั้งใจจะคลุมโทนแบบว่าแต่งตัวให้เป็นโทนสีแบบเขียวขี้ม้าแต่ว่าปรากฏว่าชีผสมสีลิปเท่าไหร่มันก็ไม่เป็นสีเดียวกับเสื้อสักทีนะชีก็เลยโอเคงั้นไม่เป็นไรทาสีเขียวนี้ก็ได้นะคะก็เลยอยากจะเล่นโทนกันแต่กลายเป็นโทนสีเขียวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงนะคะแล้วก็ปากแล้วก็รองเท้าด้วยนะคะแต่ว่ากระเป๋าเนี่ยชีไม่มีสีเขียวนะคะก็เลยเอาสีเนื้อมาสะพายนะคะก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยแล้วก็ใส่เป็น choker สีเขียวขี้ม้าเหมือนกันนะคะให้มันกลืนกับเสื้อนะคะใส่เป็นต่างหูแบบห้อยลงมาข้างนึงนะคะแล้วก็แอบติดดาวตรงนี้นิดนึงส่วนอีกข้างนึงนะคะก็จะเป็นแบบอีกแบบนึงนะคะมันก็จะได้ดูลุคเปรี้ยวแล้วก็สนุกสนานกับการแต่งตัวมากขึ้นค่ะแค่หยิบเสื้อแล้วก็กางเกงวอร์มสีเดียวกันนะคะแล้วก็เล่นสนุกกับการแต่งหน้าแล้วก็ทำผมเนี่ยเท่านี้เนี่ยก็เป๊ะปังแซ่บเวอร์ได้แล้วค่ะ วันนี้เนี่ยชีอยากเปลี่ยนลุคตัวเองนะคะก็เลยเก็บผมนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองดูแบบเหมือนเป็นผู้หญิงผมสั้นประมาณนี้เลยนะคะซึ่งชีก็มัดผมไว้ข้างหลังนะคะแล้วก็ทำการแบบพัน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 ขึ้นไปนะคะมันก็จะได้ทรงผมประมาณนี้เลยเหมือนเป็นคนทรงผมบ๊อบแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยชีก็อยากตัดผมสั้นมากๆเลยแต่ว่าคือรู้นะว่าตัวเองตัดแล้วไม่เข้าแต่ก็อยากจะเปลี่ยนลุคดูบ้างนะคะก็เลยทำผมประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยใส่เป็นเสื้อโทนสีชมพูที่เป็นแบรนด์ของชีเองก็คือแบรนด์กามีนั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยชีออกแบบเองเลยนะคะเพราะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าฝนตกด้วยนะชีก็เลยอยากจะแต่งตัวที่แบบว่าค่อนข้างจะสบายๆหน่อยไม่รุ่มร่ามนะคะเพราะถ้าเกิดว่าใส่อะไรที่แบบยาวๆแบบฟ้าๆอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบสะดุดน้ำหรือว่าเลอะน้ำได้นะคะก็เลยใส่เป็นเสื้อ crop แบบนี้นะคะแล้วก็ใส่เป็นกางเกงยีนขาสั้นเราเน้นสีชมพูนะคะชีก็เลยใส่เป็นกางเกงยีนที่มีรูปหัวใจสีชมพูตรงนี้เลยนะคะก็จะได้เป็นลุคหวานๆมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งประมาณนี้เลยนะคะชีจะต้องไปดูแบบใหม่ด้วยนะคะก็คือการมีเนี่ยจอคอลเลกชันใหม่แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยชีสั่งตัดไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่าก็ต้องไปลองใส่ดูว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงบ้างเผื่อมีการแก้อะไรอย่างนี้เนาะก็ฝากติดตามด้วยนะคะเพราะว่าชีเนี่ยตั้งใจทำมากเพราะเป็นความฝันอีกอย่างหนึ่งเลยที่ชีอยากจะมีก็คือแบบมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะคะที่หลายๆคนเนี่ยสามารถใส่ได้ไม่ว่าจะแบบวัยไหนหรือว่าแบบอากาศแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถหยิบมาใส่ได้ไม่เบื่อเลยค่ะเอาละค่ะก็จะเป็นลุคประมาณนี้เลย แล้วก็มาเจอกันในลุคที่ 3 ของสัปดาห์นี้กันเลยนะคะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยชีมีนัดกับพี่แย้พี่จิ๋วพี่นัทนะคะก็คือรวมแก๊ง Turn On Beauty นั่นเองเนาะเลยคิดธีมกันว่าเราจะต้องมานัดเจอกันในธีม See Through นะคะฉะนั้นก็ต้องหยิบเสื้อผ้าโทน See Through มาใส่แต่ด้วยความที่ชีเนี่ยหาไม่ทันแล้วก็แบบไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงให้มันดูแบบไม่โป๊จนเกินไปนะคะก็เลยหยิบใส่เป็นตัวนี้เลยค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเสื้อยืดที่ตะข่ายตะข่ายเบาๆคือให้เห็นด้านในเล็กๆนะคะชีใส่ sport bra ข้างในแล้วก็ใส่กางเกงยีนขาสั้นสีขาวนะแล้วก็วันนี้เนี่ยใช้เป็นกระเป๋าสีขาวแล้วก็รองเท้าสีครีมนูดเลยนะคะคือทั้งลุคก็จะเป็นแบบขาวทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็แต่งหน้าโทน everyday look ธรรมดาเนี่ยแหละมันก็จะได้ลุคที่ดูแบบผิวหน้าสุขภาพดีอะไรประมาณนี้เลยค่ะ ก็ชีเลือกใส่เป็นโทนสีเทาทั้งหมดเลยนะคะวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีปากสีเสื้อนะคะสีกระโปรงสีรองเท้ารวมไปถึงสีกระเป๋าด้วยนะคะก็จะเป็นโทนสีเทาทั้งหมดแต่จะเล่นเป็นโทนสีเทาเข้มเทาอ่อนคือแบบไม่ให้มันดูน่าเบื่อแล้วก็ดูกลืนจนเกินไปนะคะก็เลยเลือกโทนประมาณนี้เลยซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้คือร้อนมากก็เลยหยิบเสื้อที่มันเป็นเสื้อ crop แล้วก็ผูกแบบใส่สบายๆเนี่ยมาใส่นะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนจริงๆนะแล้วก็ใส่เป็นกระโปรงทรงเอยาวๆแบบนี้เลยนะคะซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นของแบรนด์ชีเองด้วยนะคะแบรนด์กามีนั่นเองซึ่งชีออกแบบเองเลยนะคะสามารถใส่ได้ในช่วงซัมเมอร์หรือว่าฤดูฝนนี้ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันที่โทนสีเทาเนี่ยเป็นโทนสีที่ค่อนข้างจะขรึมอยู่แล้วนะคะชีก็เลยเล่นสนุกกับการทำผมด้วยการแบบให้มันมีความซุกซนเบาๆนะคะในวันนี้ก็เลยจะเป็นทรงดังโงะ2จุกแบบนี้เลยค่ะก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ เอาละค่ะทุกคนแล้วก็มาต่อกันในลุคที่ 5 ของสัปดาห์นี้เลยนะคะซึ่งก็จะมีความแสนซนขึ้นมาจากปกตินะคะเพราะว่าชีมีการดัดผมซึ่งชีไม่ได้ดัดผมนานมากๆแล้วนะคะเพราะว่าหลังๆมานี้เนี่ยชีชอบแบบปล่อยผมตรงธรรมดาเลยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็แต่งหน้าโทน everyday look แต่ว่าเพิ่มความสนุกสนานด้วยการดัดผมแบบนี้นะคะแล้วก็เลือกโทนการแต่งกายให้เข้ากับสีผมของตัวเองนะคะก็เป็นโทนสีแบบนูดๆนะคะก็เลยเลือกใส่เป็นเสื้อ crop แบบนี้นะคะสีนูดที่มันเป็นแบบผูกคอเนาะเปรี้ยวแซ่บขึ้นมาเลยนะคะก็จะได้ลุคที่ดูแบบว่าเป็นสาวฝอๆนิดนึงนะคะสำหรับกางเกงตัวนี้เนี่ยก็ซื้อมาจากร้านเดิมที่ชีเคยบอกว่าชีชอบเลยนะคะก็คือร้านใน IG a.m.a.a.b อะไรสักอย่างนะชีว่าบางทีเนี่ยเราสามารถหาความสุขรอบตัวได้โดยการแบบหยิบเสื้อผ้ามาใส่สวยๆเนี่ยชีก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีก็มีความสุขแล้วนะ ทุกคนเลยก็มาเจอกันในลุคที่ 4 ของสัปดาห์นี้เลยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแบบว่ามีความใส่แบวมากเลยนะคะเนี่ยชีจะไปทำบุญที่วัดนะคะก็เลยแต่งตัวที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยหน่อยแต่ว่าให้มันดูแบบว่ามีความสนุกสนานกับการแต่งตัวมากขึ้นนะคะโดยการที่ใส่เอี้ยมแบบนี้เลยนะคะเป็นเอี้ยมสีขาวขายาวค่ะแล้วก็ใส่เป็นเสื้อยืด crop สีเทาข้างในนะคะใส่กับหมวกสีขาวแบบนี้จะได้ match กับเสื้อเอียมด้วยค่ะไม่รู้ว่าน้องๆหลายๆคนต้องถูกใจกันแน่เลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนแล้วก็มาเจอกับชิ้นในลุคสุดท้ายเลยนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกด้วยไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยจะมีเสียงฝนหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็อยากจะมาอัดคลิปให้ดูอย่างต่อเนื่องเลยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นลุคสุดท้ายของ week นี้แล้วนะคะชีแต่งตัวเป็นแบบว่าโทน princess เบาๆนะคะคือชีต้องไปงานอีเวนต์ของอิลามัสกานะคะแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยไป meeting กับ 4U2 นะคะก็เลยแต่งตัวเป็นโทนประมาณนี้เลยคือชีเลือกใส่เดรสตัวนี้เนี่ยเพราะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นเดรสสั้นและข้างนอกมันก็จะเป็นแบบเหมือน see-through คลุมแบบนี้ค่ะคือชีก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าตอนเย็นเนี่ยเราจะต้องไปงานที่เป็นสายแซบอะไรเงี้ยก็สามารถถอด see-through ข้างนอกได้คิดว่ามันสามารถเปลี่ยนได้2ลุคเลยก็คือลุคเปรี้ยวก็ได้หรือว่าลุคหวานก็ได้นั่นเองค่ะเล่น accessory เป็นใส่ต่างหูมุกนะคะแล้วก็สร้อยคอมุกนะคะมันจะได้แบบว่าดูมีความหวานมากขึ้นให้มันเหมาะกับเสื้อที่เราใส่ในวันนี้ด้วยค่ะ เอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 7 วัน 7 ลุค 7 สไตล์กันในภาคนี้เนาะซึ่งชีบอกแต่แรกแล้วว่าสำหรับ EP นี้เนี่ยจัดเต็มจริงๆคือมาครบทุกรสเลยไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวหวานแซ่บเผ็ดโอ้โหค่ะหวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะถูกอกถูกใจกันนะคะถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดแชร์หรือว่ากด subscribe กันด้วยนะวันนี้เนี่ยอาชิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย หัวยุ่งหมดแล้ว